กลับเข้ามาช่วงนี้นะครับทางด้านของคุณวารีแว่นแก้วรองอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางออกมาเปิดเผยถึงโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่ที่บอกว่าจะช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดและก็ค่าซื้อสินค้าและค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่จำนวนไม่เกินสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นเวลาสามเดือนหนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสามสิบเมษายนเนี่ยกรมบัญชีกลางจึงขอชี้แจงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดังนี้นะครับอ้าวดูดูดูบนจอเลยนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่ง อันนี้เงินจะเข้าทุกวันที่หนึ่งของเดือนและคุณผู้ชมใครที่ถือบัตรไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมนะครับก็จะมีเงินวงเงินซื้อสินค้า
อืม
สี่ร้อย ห้าร้อย บาทต่อเดือนซึ่งวงเงินเดิมคือ สองร้อย สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อสามเดือนค่าใช้จ่ายเดินทางก็มีบสห้าร้อยต่อเดือนรถไฟห้าร้อยต่อเดือนรถไฟฟ้าและขสมกห้าร้อยต่อเดือนนะครับอันนี้ไม่สามารถถอนได้อันที่สองทุกวันที่สิบแปดอันนี้ถอนเป็นเงินสดสะสมได้ ก็มีเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินร้อยบาทส่วนรายละเอียดคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับ
ค่ะ
อันที่สาม ที่เข้าทุกวันที่ยี่สิบสองของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมเดือนต่อไปได้ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับซึ่งโฆษกกรมบัญชีกลางได้กล่าวบอกว่าสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่ก็มีวัตถุประสงค์ช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แก่กลุ่มที่มีความเปราะบางทางด้านรายได้ทรัพย์สินและหนี้สินและผู้ต้องการความช่วยเหลือตลอดจนรักษาแรงกระตุ้นทางเศรษฐกิจจากการใช้จ่ายภาคครัวเรือนและฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมไปที่ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการครับ
ค่ะ ส่วนคนละครึ่งเฟสสี่ตอนนี้มีการแชร์กันว่า ถ้ากดรับสิทธิ์แต่ว่าไม่ใช้ครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จะโดนตัดสิทธิ์ มีคำถามว่าตกลงเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พอตรวจสอบไปแล้วพบว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ รายละเอียดอย่างนี้ค่ะ โครงการคนละครึ่งระยะที่สี่เนี่ยจะสนับสนุนวงเงินค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปนวดสปาทำเล็บทำผมขนส่ง ยกเว้นสลากกินแบ่งรัฐบาล ยาสูบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสินค้าบริการที่กระทรวงการคลังกำหนด คือเขาก็จะช่วยรัฐเนี่ยจ่ายร้อยละห้าสิบไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคน ระยะเวลาโครงการกุมภาพันธ์นี้นะคะ จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการไม่เกิน ยี่สิบเก้า ล้านคน ทีนี้มาที่การลงทะเบียนและการใช้จ่ายนะคะ ผู้ที่รับสิทธิ์คนละครึ่งระยะเดิม ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบแปด เอ่อ ขออภัย ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านคนจะต้องยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการในเฟสที่ สี่ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะต้องเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถ้าพ้นระยะดังกล่าวนี้ไปแล้วจะถูกตัดสิทธิ์ค่ะ โดยสิทธิ์ที่เหลือเนี่ยก็จะนำมาพิจารณาเปิดลงทะเบียนใหม่ ถ้าคุณอยากประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการก็ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลจริง ถ้ายืนยันสิทธิ์และใช้สิทธิ์คนละครึ่งระยะที่ สี่ ครั้งแรก ในระยะที่กำหนดสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน ส่วนคนทั่วไปที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบ กุมภาพันธ์จนกว่าจะครบประมาณ หนึ่ง ล้านสิทธิ์ค่ะ โดยสามารถใช้สิทธิ์ระยะที่ สี่ เริ่ม สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จนถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ช่องทางลงทะเบียนมีทั้งคนที่เคยได้รับสิทธิ์ของโครงการรัฐต่างๆที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ถ้าคุณไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ใครกันบ้างที่สามารถลงทะเบียนได้ก็คือประชาชนที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานของกระทรวงการคลังนะคะ แล้วก็ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือระยะพิเศษ เอ่อ ความช่วยเหลือพิเศษระยะที่สอง แล้วก็อย่าลืมว่าก่อนการใช้สิทธิ์ครั้งแรก ผู้ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวที่สาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยยกเว้นคนที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนกับธนาคารกรุงไทยหรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ซึ่งผ่านการยืนยันมา เอ่อ ยืนยันตัวตนมากับกรุงไทยแล้วนะคะ ยังไงก็ตามติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทาง Facebook ของสถานีข่าวกระทรวงการคลังค่ะ ก็เป็นที่แน่นอนว่าอันนี้ข่าวจริงนะคะ
ครับ อืมนะฮะอ่ะส่วนกรณีการเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะ ซึ่งเป็นไปตามคำเชิญของท่านเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิซอัลซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าคุณผู้ชมก็เห็นแหละ คนที่แบบพยายามจะด้อยค่าพยายามจะบิดเบือนแม้กระทั่งสำนักข่าวนะ โอ้โหสำนักข่าวใหญ่โตเลยเนี่ยอ่านซะเต็มปากเต็มคำเลยว่าไม่มีการต้อนรับเป็นระดับระดับนี้เท่านั้นอ่า
ค่ะ อ่า
ทางด้านของคุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็เลยออกมาชี้แจงแบบเขาเรียกว่า ครบเครื่อง
ค่ะ
ครบเครื่องไล่ระยะเวลาเลยว่าไม่ใช่เรื่องของการง้องอนไม่ใช่เรื่องของการยอมไม่ใช่เรื่องของการฟลุกไม่ใช่เรื่องของอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่เป็นการเตรียมการและมีการเจรจามีการเขาเรียกว่าก่อร่างสร้างฐานกันมา ประมาณหกปีแล้ว
ค่ะ
คุณธานีไล่ให้ฟังงี้ครับว่าจริงๆแล้วเริ่มพัฒนาการอย่างเป็นรูปธรรมภายหลังการพบปะหารือสามฝ่ายระหว่างท่านพลเอกประยุทธ์กับนายกรัฐมนตรีบาเลนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบียในขณะนั้นในช่วงการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียหรือว่า เอ ซี ดี ครั้งที่สองเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กรุงเทพหลังจากนั้น ก็ยังมีการพบกันระหว่างนายกรัฐมนตรีกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซอัลซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียในช่วงการประชุมผู้นำ จี ยี่สิบ ที่นครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามมาด้วย การเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตามคำเชิญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
เห็นหรือยังครับเริ่มกันตั้งแต่ สองห้าห้าเก้า
อืม
และจนครั้งสุดท้ายก็คือล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีก็คือเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจสำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณธานีบอกเลยว่ากรณีนี้เนี่ยการปรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียให้เป็นปกติจะสร้างประโยชน์ให้ไทยในทุกด้านโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจไทยก็จะเข้าถึงตลาดซาอุดิอาระเบียซึ่งถือเป็นตลาดขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศอาหรับเป็นตลาดลงทุนสำคัญของไทย มีอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงกุ้งซึ่งจะเป็นผลดีเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารของไทยด้วยแล้วก็แรงงานอีกแรงงานก็จะได้ประโยชน์ด้วยเพราะฉะนั้นท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวสรุปเลยนะครับว่าการปรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีแต่ผลดีทั้งต่อประชาชนของไทยและซาอุดิอาระเบียโดยไม่มีผลในเชิงรบแต่อย่างใด อันนี้ต้องถือว่าเป็นการชี้แจงแบบเป็นทางการอธิบายไล่เลียง
อืม ค่ะ
แบบไม่เหลืออะไรไว้ให้สงสัยคาใจเลย
คือจะได้เห็นว่ามันชัดเจนและมีการดำเนินงานทำกันมา มันไม่ใช่เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บ แต่เขาก็มีการวางแผนทำกันมาเป็นระยะนะคะ
ฮะ นี่ขนาดเขาไม่พูดนะ
ค่ะ
ทำกันแบบเงียบๆเพื่อความหวังดีเพื่อ ประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราทุกคนนี่ผมนึกไม่ออกนะถ้าเกิดว่าเราแถลงตั้งแต่แรกๆนะโอ้โหขบวนการนี้มันคงจะด้อยค่าชังชาติกันอุตลุดเลยนะ
ทำแบบนี้แหละดีแล้ว
อืม ฮะนะ
ค่อยๆไปแล้วมาเปิดแบบยิ่งใหญ่ในท้ายที่สุดนะคะ
ฮะ ครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็มีตามมาเรื่องของการส่งแรงงานไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ โดยคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานที่ร่วมเดินทางไปเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ก็ได้ออกมาบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับนางอรัญญาสกุลโกศลนายกสมาคมการจัดหาแรงงานไทยไปต่างประเทศแล้วก็ได้มอบหมายให้ทางคุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานและคณะทำงานเฉพาะกิจนะคะก็มีทั้งเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานสำนักประสานความร่วมมือระหว่างประเทศได้ประชุมหารือกับสมาคมเกี่ยวกับรายละเอียดขั้นตอนต่างๆรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทางกระบวนการจัดส่งแรงงานมีฝีมือในสาขาโรงแรมสาขาบริการสุขภาพและอุตสาหกรรมก่อสร้างไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียค่ะภายใต้หลักการเรียกว่ารัฐจัดหาเอกชนจัดส่ง ในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้นะคะทางปลัดกระทรวงแรงงานแล้วก็เจ้ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานเจ้าหน้าที่สมาคมการจัดหางานไทยไปต่างประเทศจะไปตรวจความพร้อมของสถานที่ทดสอบฝีมือคนงานแล้วนะคะแล้วก็สถานที่ทดสอบฝีมือเนี่ยอยู่ที่ เค ที ซี อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีทีนี้ความคืบหน้าด้านความร่วมมือกับฝ่ายซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็ได้ปรึกษาฝ่ายให้ที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดิอาระเบียที่กรุงริยาดเนี่ยเร่งขับเคลื่อนความร่วมมือค่ะ ล่าสุดได้ดำเนินการจัดทำร่าง เอ็ม โอ ยู เสร็จแล้วและส่งร่างมาให้พิจารณาแล้วด้วยนะคะโดยที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานได้หารือกับดร.อัตนันท์อับดุลลาอาวนาฮีมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดูแลกิจการระหว่างประเทศราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในการเจรจาร่วมมือครั้งนี้เนี่ยฝ่ายซาอุดิอาระเบียยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งมีการร่างระยะเวลาดำเนินการแล้วก็ติดตามความคืบหน้ากำหนดให้มีประชุมทุกสัปดาห์เลยค่ะสามารถจะลงนามในบันทึกข้อตกลงคาดว่าภายในสองเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นซึ่งรัฐมนตรีดูแลกิจการระหว่างประเทศของซาอุดิอาระเบีย มีแผนจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยในเร็ววันนี้ด้วยค่ะคุณวรเทพท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ความสัมพันธ์เราก้าวหน้าจริงๆเลยค่ะ
ครับนะครับอ่ะมาถึงเรื่องหวยแปดสิบบาทซึ่งหลายๆคนบอกว่าเหมือนวิญญาณรู้ว่ามีแต่หาไม่ค่อยเจอหรือหาไม่เจอเลยนะครับก็ทางด้านของคุณลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมด้วย
มีจริงใช่ไหมคะ แต่หาไม่เจอ ค่ะ
อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาร่วมกันแถลงถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาหวยเกินแปดสิบบาท
ค่ะ
คือคุณลวรณเนี่ยบอกเลยบอกว่าตอนนี้มีสามมาตรการมาตรการที่หนึ่ง เอ่อเปิดตัวแทนจำหน่ายสมัครเข้าร่วมโครงการผู้เอ่อเปิดลงทะเบียนผู้ค้าสลากกินแบ่งรายใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาตอนนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้ว แปดแส นเจ็ดหมื่นแปดพัน ราย
ค่ะ
แล้วก็โครงการสลาก แปดสิบ บาทที่จะขยายเป็น หนึ่งพัน จุดผู้ลงทะเบียนไปแล้ว สี่พันแปดร้อย ราย กับอีกอันหนึ่งคือการขายสลากผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลทั้งสามอันนี้เขาบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับไปฟังคุณลวรณแสงสนิทกันครับ
ประเด็นแรกเลยคือการลงทะเบียน ผู้ค้าสลาก ใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ วันนี้ มียอดผู้ลงทะเบียนแล้ว แปดแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายนะครับก็ถือว่ามากเกินกว่าที่เราคาดการไว้ตอนแรกนะครับตอนแรกเราคิดว่าน่าจะมีสักประมาณ สี่ห้า แสน รายนะครับแต่วันนี้ โครงการนี้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนมากนะครับวันนี้มีผู้ยอดมียอดลงทะเบียนรวมเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นแปด พัน ก็ยังเปิดอยู่นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับก็เชื่อว่า ยอดยอดที่เข้ามาในแต่ละวันเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่ารายก็จะคิดว่าถึงวันที่ปิดจริงก็น่าจะใกล้ๆหนึ่งล้าน รายนะครับที่มาลงทะเบียน หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการการคัดกรองต่อไปนะครับ ก็เราต้องการผู้ค้าสลากตัวจริงนะครับที่เป็นรายย่อยจริงๆ
คุณลวรณแสงสนิทนะคะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ฮะ ครับ
เอาละค่ะมาส่งท้ายกันในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันตรุษจีนกันเต็มทีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เวลา เก้านาฬิกานะคะสมาคมประชาคมคนตาบอด ไทยเนี่ยจะเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน สี่สิบห้า ตัวค่ะที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองปทุมธานี ท่านผู้ชมสามารถที่จะบริจาคร่วมสมทบทุนช่วยเหลือชีวิตวัวควายที่กำลังจะถูกเชือดจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อนำไปให้เกษตรกรที่เป็นคนตาบอดและครอบครัวได้เลี้ยงนะคะ ภายใต้เงื่อนไขว่าห้ามนำไปฆ่าหรือไปขายส่วนลูกเนี่ยสามารถจะนำไปขายเฉพาะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่านั้นนะคะสมาคมจะมีผู้ตรวจการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมในทุกๆไตรมาสด้วยท่านสามารถร่วมทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์สาม แปด สี่ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง หก ประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยท่านผู้ชมจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วแจ้งให้สมาคมไปรับมอบเพื่อนำไปให้คนตาบอดและครอบครัวเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพให้มีรายได้ก็สามารถติดต่อทางสมาคมที่แอปพลิเคชัน Line ไอ ดี นะคะ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก อย่าลืมมี แอส ไอ ก่อน ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือสแกน คิว อาร์ Code Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้แหละค่ะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือติดต่อศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเลขที่ หกสิบสามทับสามเจ็ดสี่ หมู่ หก ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ในการนี้ท่านผู้ชมที่ร่วมทำบุญกับทางสมาคมจะได้รับใบเสร็จรับเงินภายใน สามสิบ วัน ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้รับใบเสร็จรับเงิน โปรดแจ้งสมาคมให้ทราบเพื่อออกใบเสร็จรับเงินต่อไปค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ได้ช่วยชีวิตสัตว์ใหญ่ แล้วก็ได้ยังได้ช่วยคนตาบอดอีกด้วยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับเข้ามาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตอนนี้ระบาดเหลือเกินคุณสลินา
คะ
คุณมีพัสดุส่งมาถึง ขอให้ตรวจสอบ
ค่ะ
แม้แต่สสยังโดนแล้วเขาตอบว่าอย่างไรถึงได้ตัดสายกันไปเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้ามาครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคุณสลินาเคยเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมายัง
เคยค่ะ
เขาโทรมาว่าอะไร
คุย ก็โทรมาบอกว่าเอ่อมีมีของจะต้องรับ
อ่า
ให้มีการมาจ่ายเงินจ่ายทองอะไรสักอย่างเนี่ยดิฉันก็จำไม่ได้
อ่าคือจะหลอกให้คุณโอนเงินให้เขาให้ได้อะ
ใช่ใช่
แล้วก็บางคนก็บอกว่ามีของมาเปิดแล้วเป็นของผิดกฎหมาย
ต้องมาจ่ายค่าปรับ
ต้องมาจ่ายค่าปรับคุณต้องโอนเงินมาบางคนก็โทรมาบอกว่าคุณน่ะพัวพันกับการฟอกเงินให้โอนเงินทั้งหมดในบัญชีมาก่อนมาพักเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งสสจากพรรคภูมิใจไทยที่ชื่อว่าคุณกรวีปริศนานันทกุลลูกชายของเสี่ยตือ
คุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเนี่ยก็โพสต์เรื่องราวนี้ผ่าน Facebook ตัวเขาเองนะครับที่ชื่อว่าแชมเปี้ยนกรวีบอกว่า มีโทรศัพท์มาบอกว่ามีพัสดุ ดี เอช แอล มาถึงท่านสอบถามรายละเอียดกดศูนย์ปรากฏว่าพอกดเข้าไปปั๊บ ไม่ทราบว่าคุณสั่งพัสดุอะไรไปคะขอรายละเอียดบัตรประชาชนเพื่อตรวจสอบหน่อยคุณแชมป์ก็เขียนบอกว่าอ๋อผมรอรับรถถังเครื่องบินรบส่วนเรือดำน้ำยังไม่ได้ส่งครับ
เท่านั้นแหละ
แล้วก็ตูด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 ไป
วางไปเลยใช่ไหม
คือไอ้ฝั่งนั้นรีบวางสายเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
งงเลย
นี่แหละครับทางด้านของพลตำรวจโท พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาเตือนประชาชนเลยคืออย่างนี้คุณผู้ชมตอนนี้มันแพร่ระบาดจริงๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมท่องเอาไว้เลยนะ อย่าโลภ อย่าโลภก่อนนะ
ค่ะ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบ อย่าโลภ อย่ากลัว
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณโลภเมื่อไหร่ที่คุณกลัวก็จะกลายเป็นโอกาสที่สามคือรีบโอนเพราะฉะนั้น่
ใช
อย่าโลภ อย่ากลัว อย่าโอน
ค่ะ
นะครับสามข้อนี้ท่องจำเอาไว้เลยอย่าโลภอย่ากลัวเพราะพวกนี้จะขู่ให้กลัว
ค่ะ
แล้วก็อย่าโอนส่วนใครจะบอกว่าผมรอรับเรือดำน้ำเหมือนคุณกรวีก็พูดไปเลย
ค่ะ
บางคนว่าง โทรมาอย่างไหน
โอ
รู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใครเดี๋ยวจะตามไปจับมันทั้งแก๊งเลย
้ นั่นน่ะรีบวางเลย
อืมนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะโทรแจ้งตำรวจในท้องที่หรือหนึ่งเก้าหนึ่งหรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งห้าเก้าเก้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะไปดูเรื่องต่างประเทศกันหน่อยนะคะสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานความคืบหน้า สถานการณ์ความตึงเครียดนะคะระหว่างรัสเซียยูเครนแล้วก็มีสหรัฐเข้ามาด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยผู้นำสหรัฐบอกว่ารัสเซียอาจจะมีการบุกยูเครนในเร็วๆนี้กลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะผู้นำสหรัฐออกมาเตือนว่ารัสเซียอาจจะบุกยูเครนกลางเดือนหน้านะคะแล้วก็เรียกร้อง ยู เอ็น ให้นำประเด็นนี้หารือในคณะมนตรีความมั่นคง ส่วนรัสเซียแน่นอนว่าปฏิเสธนะคะสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานความคืบ
Person,
หน้าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนรัสเซียและชาติพันธมิตรองค์การป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือเนโตซึ่งอ้างคำพูดของโฆษกฝ่ายความมั่นคงทำเนียบขาวที่บอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะเคลื่อนกองกำลังเข้าสู่ยูเครนราวๆกลางเดือนหน้าหรือกุมภาพันธ์ขณะที่ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำ
I will nominate.
ยู เอ็น ก็บอกว่าประธานาธิบดีไบเดนได้ยื่นเรื่องขอนำประเด็นข้อพิพาทนี้ไปหารือในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น หรือ ยู เอ็น เอส ซี นะคะย้อนไปเมื่อวันพุธค่ะนายจอห์นซัลลิแวนเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำรัสเซียก็ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงต่างประเทศรัสเซียในกรุงมอสโกโดยปฏิเสธข้อเรียกร้องของรัฐบาลรัสเซียที่ต้องการให้สหรัฐและพันธมิตรนาโตยุติการขยายกำลังพลเข้าไปในยูเครนรวมทั้งปฏิเสธไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตนะคะปัจจุบันนั้นนาโตจะไม่ปิดโอกาสในการเข้าเป็นสมาชิกของชาติใดๆซึ่งทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนั้นออกมาบอกว่าการปฏิเสธข้อเรียกร้องนี้ จะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงแต่รัสเซียยังพร้อมจะเปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจังในประเด็นอื่นที่เป็นเรื่องรองลงมาแล้วก็ยืนการปฏิเสธว่ารัสเซียไม่มีแผนจะบุกยูเครนอย่างที่ถูกสหรัฐกล่าวหาเมื่อวานนี้ค่ะสหรัฐบอกว่าจะขู่จะปิดท่อส่งก๊าซที่เชื่อมจากรัสเซียไปเยอรมนีถ้ารัสเซียบุกยูเครนและเดือนหน้านะคะ ประธานาธิบดีไบเดนก็จะพบปะหารือกับโอลาฟโชผู้นำเยอรมันที่กรุงวอชิงตันในเดือนหน้าหลังจากเยอรมนีปฏิเสธไม่ร่วมส่งกำลังกองกำลังไปยูเครนแต่ว่าจะใช้มาตรการคว่ำบาตรตอนนี้เรียกว่าสายตาทุกคู่จับไปอยู่ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าจะสินจะตัดสินใจอย่างไรในการดำเนินหน้าต่อหลังจากก่อนหน้านี้เคยขู่ว่ารัสเซียเนี่ยจะใช้มาตรการทางทหารตอบโต้ชาติตะวันตก ไม่ตอบรับข้อเรียกร้องของรัสเซียนะคะอันนี้ก็เป็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้นและโลกกำลังวิตกกังวลอยู่ทีเดียวค่ะ
ครับ ครับเอาละครับก่อนที่จะไปพบกับภาพปิดรายการน่ารักน่ารักของเหล่าลูกแพนด้าที่ฐานเพาะพันธุ์ของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติโวลองที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเฉียงใต้ของจีนก็ขอประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าตั้งแต่วันจันทร์หน้าช่องห้าผ่าข่าวเที่ยงในรูปแบบใหม่จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมแต่ในเวลาเดิม
ค่ะ ค่ะ
สิบสองถึงสิบสี่นาฬิกาวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ รูปแบบใหม่ของช่องห้าผ่าข่าวเที่ยงก็อย่าพลาดในการรับชมกันเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะส่วน
ส่วนทางเราสองคนนะคุณสลินา
ค่ะดิฉันคุณวรเทพและทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณทางช่อง ห้า ทางบริษัท จี เอ็ม ซี นะคะ ที่ให้โอกาสเราได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ครับ
ไม่ว่าจะมีคำแนะนำติชมให้กำลังใจอย่างไร เราได้อ่านและได้สัมผัส มันมีความหมายกับพวกเราทุกคน และขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ตั้งใจทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานณจุดไหนก็ตาม
ครับ
และที่สำคัญสุดท้ายเลย
ฮะ
ขอบคุณคุณวรเทพมากๆเลยนะคะ
โอ้ยนี่
<laughs> ยินดีที่ได้ร่วมงานกันค่ะ
ไม่แต่ ฮะขอบคุณครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับสามสิบเอ็ดมกราคมเราจะพบกับโฉมใหม่แต่เข้มข้นกว่าเดิมรับประกันได้สำหรับช่องห้าผ่าข่าวเที่ยงนะครับแล้วไปพบกับภาพปิดของลูกแพนด้าน่ารักน่ารักกันส่วนวันนี้ผมและคุณสลินาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ